ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ เอฟ ซี วันที่สิบเจ็ดวันศุกร์เนาะครับเนาะ ครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเนาะครับเนาะกับปู่ ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับสถิติมันพ่อแต้มบ่ได้ เก็บไว้นะครับเนาะก็ตามกันต่อเลยครับกับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ สถิติที่ออกแล้วพ่อแต้มเอาไว้ใช้บุญ ครับตามต่อเลยครับกับปู่ศูนย์เจ็ดวันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์ ที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกหก ครับ ชัดเจนบ่ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนา ครับปู่ศูนย์เจ็ด บน บนวิ่งลูดนะครับเนาะ ครับหกตัวเดียว ครับเดี๋ยวจับคู่นะครับเนาะ จับคู่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สามห้า สามหก
แต้มคือว่าเลข
สามเจ็ด ครับปูเพิ่นเน้นให้ที่ สองหก สี่หก สามหก ครับ หกตัวเดียว ครับส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นเฮามักตัวใดเฮาเก่าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับและที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ มานี่ล่างครับ ล่าง ล่างวิ่งลูด ครับสองตัวเดียว เอา ลมตะเสาทะเนาะมือนี้ จับคู่ล่างนะครับเนาะมี สองสอง สองห้า สองเจ็ด สามสอง สามห้า สามเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดนะครับ ปูเพิ่นเน้นให้นะครับเน้นให้ที่ ติดสอง สองสอง สามสอง สองห้า สองเจ็ดครับ แต่ว่าส่วนตัวบนเน้นนะครับส่วนตัวปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ ครับ และที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับนี่ปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะบน เป็นมั่วๆครับบนวิ่งหกตัวเดียวนะครับเนาะ จับคู่สองห้าสองหกสองเจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สามห้าสามหก สามเจ็ด นะครับปูเน้นให้ที่สองหกสี่หกสามหกนะครับ สองหกสี่หกสามหกนะครับเนาะ ครับตัวบนเน้นเข้ามาเข้าเก่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับบันนี้ล่างครับ ล่างวิ่งลูดสองครับจับคู่สองสองสองห้าสองเจ็ด สามสองสามห้าสามเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดครับ ส่วนตัวเน้นปูก็มีสองสองสามสอง สองห้าสองเจ็ดนะครับเนาะนี่ครับปูศูนย์เจ็ด ครับ วันที่สิบเจ็ดก็คือมือนี้แล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ ที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับนี่ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มสิบ่ทวนอีกนะครับเด้อมักตัวใดเฮาก็เอา ครับ และที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับเนาะเข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี้นะครับเด้อ ครับ กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มมีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อมีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับใน เอฟ ซี เนาะโดยเฉพาะลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกหกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด นะครับขอให้โชคๆมันๆกันทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม